ครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับผมกิตพจน์นะครับจากบริษัทธัญพรอโกรจำกัดวันนี้จะมารีวิวความเข้มข้นของอาหารเสริมพืชนะครับทั้งแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมสังกะสีแล้วก็ฮอร์โมนเยี่ยวอูฐคาเมลเขียวสั่งได้นะครับว่าจะให้ดูถึงความเข้มข้นของเนื้อสารว่าเข้มข้นขนาดไหนครับครับสำหรับรีวิวต่อไปนะครับเป็นการรีวิวความเข้มข้นของ แคลเซียมโบรอนนะครับที่ชื่อ เค เอส Cal นะครับของบริษัทธัญพรอโกรจำกัดผมจะให้ดูถึงความเข้มข้นของเนื้อสารนะครับว่าน้ำสีเขียวๆนะครับนี่คือเป็นตัวที่ตัวทดสอบนะครับตัวนี้เป็นแคลเซียมโบรอนของบริษัทธัญพรอโกรจำกัดที่ชื่อ เค เอส Cal นะครับผมจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ ใส่ตัวแคลเซียมลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวทดสอบลงไป ครับแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ จะต้อง กวนให้เข้ากันนิดนึงนะครับอ่าเริ่มแล้วนะครับ เริ่มสร้างปฏิกิริยาละ เริ่มสร้างปฏิกิริยาละนะครับ สักครู่นะครับ เติมตัวทดสอบลงไปอีกนิดนึง ครับ หลังจากที่เราเติมตัวทดสอบเข้าไปแล้วปุ๊บนะครับครบ นะครับอ่าลองดูนะครับลองดูถึงความเข้มข้นนะครับดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น จากฮอร์โมนที่เป็นน้ำใสๆนะครับตอนนี้เนี่ยความเข้มข้นก็จับจับติดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกนิดนึงนะครับหลังจากที่เรากวนให้เข้ากันเสร็จปุ๊บนะครับเราสามารถคว่ำแก้วได้นะครับเห็นไหมครับ น้ำยาไม่ไหลลงมาละตรงนี้ก็คือความเข้มข้นนะครับของแคลเซียมโบรอนที่ชื่อ เค เอส Cal ของบริษัทธัญพรอโกจำกัดนะครับซึ่งเป็นความเข้มข้นที่ค่อนข้างสูงนะครับเกรด A เกรดพรีเมียมครับ